ขาช็อปวันนี้เตรียมตัวให้พร้อมเลยครับผม
ไปเลยค่ะ
เจด้าต้องชาร์จแบตดีๆเลยนะ
ไปเลยค่ะ พร้อมค่ะวันนี้
เพราะ BUGABOO SHOP เราพร้อมแล้วนะครับผมวันนี้ สิบหกนาฬิกาหรือว่า สี่โมงเย็นนะครับผม สอง แม่บ้านมาแล้วนี่นะฮะ กับแคมเปญพิเศษของ VCAN x BUGABOO SHOP Live ครับผม คือมาพร้อมกับของพรีเมียมจากช่อง เจ็ด HD ด้วยนะฮะ กับสอง
ค่ะ
ผู้ประกาศข่าวแม่บ้านของเรานะฮะสายแม่บ้านต้องพร้อมเลยครับ คุณปอย ภานุรัจน์และคุณจอย
มา
จีรนันท์ได้ข่าวมาว่าทั้งพี่ปอยและพี่จอย เตรียมกะละมังซักผ้ามาแล้ว
โอเคเลย
เพราะว่า VCAN นะอยากจะบอกว่าคือลายของการแบบทำความสะอาด
ค่ะ
ทั้งแฟบเอยนะครับเป็นน้ำยาซักผ้าเอยหรือว่าจะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มอ่ะเขาปังจริงๆ
อ่า เลิศจริง ๆ นะ
แล้วคุณแม่สองคนนี้คือพร้อมที่จะแบบว่าขยี้ผ้าโชว์
<laughs>
นะฮะเพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ ย้ำอีกครั้งนะฮะวันนี้ที่ TikTok Shop BUGABOO SHOP เวลา สี่โมงเย็นเป็นต้นไปครับ
เจด้าพร้อมพร้อมโอนแล้วนะ
เออ
สายเปย์แบบเราจะไม่โอนได้ยังไงอ่ะพี่นิว
ถูก เพราะว่าปักตะกร้าแล้ว เก็บในตะกร้าแล้วต้องโอนนะฮะคุณผู้ชมฮะ
อ่ะ อย่าลืมอย่าลืมโอนด้วยนะคะประเด็น
ครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ